รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุขโดยศูนย์สันติสุขกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านำเสนอ เรื่องรองผู้ว่าสงขลาเปิดคลินิกให้คำปรึกษาเด็กและครอบครัวอบอุ่นหวังสร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัวเพื่อคืนความสุขให้ประชาชนอย่างยั่งยืน รองผู้ว่าสงขลาเปิดคลินิกให้คำปรึกษาเด็กและครอบครัวอย่างอบอุ่น หวังสร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัวเพื่อคืนความสุขให้ประชาชนอย่างยั่งยืน วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่ศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนเขตเก้าจังหวัดสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานายเอกรัฐหลีเสนรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดคลินิกให้คำปรึกษาเด็กและครอบครัวอบอุ่นโดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน นางสาวเกษมานิมะพันธ์ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนเขตเก้าจังหวัดสงขลาเปิดเผยว่ากรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกระทรวงยุติธรรมได้มอบหมายให้ศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนเขตเก้าจังหวัดสงขลาเปิดคลินิกให้คำปรึกษาเด็กและครอบครัวอบอุ่นเพื่อให้คำปรึกษาพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีบุตรมีปัญหาในเรื่องการเรียนปัญหาครอบครัวรวมทั้งเมื่อบุตรหลานกระทำความผิดและถูกดำเนินคดีและจะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมซึ่งทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองเกิดความทุกข์ใจและมีความลำบากในการจัดการกับปัญหาดังกล่าวส่งผลให้คนในครอบครัวเกิดความเครียด ดังนั้นทางกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจึงมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในสังกัดจัดตั้งคลินิกให้คำปรึกษาอย่างเป็นรูปธรรมและเปิดคลินิกให้คำปรึกษาพร้อมกันทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งในส่วนของจังหวัดสงขลามีการเปิดคลินิกขึ้นในวันนี้โดยมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆคอยให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิดอาทินักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์นักวิชาการศึกษานักกฎหมายพยาบาล และอื่นๆเพื่อให้คำปรึกษาการจัดกิจกรรมบำบัดฟื้นฟูการให้บริการทางกฎหมายพร้อมส่งตัวไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก่เด็กและเยาวชนโดยตรงโดยมุ่งหวังให้พ่อแม่ผู้ปกครองตลอดจนประชาชนทั่วไปและสถาบันครอบครัวมีความสุขเกิดความอบอุ่นเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับสถาบันครอบครัวให้มีความเข้าใจในพัฒนาการของเด็กการเลี้ยงดูการควบคุมพฤติกรรมที่เหมาะสมพร้อมฟื้นฟูและส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีในครอบครัวอีกด้วยเพื่อเป็นการคืนความสุขให้กับครอบครัวและประชาชนอย่างยั่งยืนต่อไป ทั้งนี้ผู้ที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ คลินิกให้คำปรึกษาเด็กและครอบครัวอบอุ่น อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ในวันและเวลาราชการ โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า